ใจอะไรก็
แผ่นไทย900
เอามาเลย
แผ่นนอกเริ่มต้นที่ 1,500 บาท
สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง porr Story Channel
porr Story Channel วันนี้เราอยู่กันที่ Deck Skate Park นะครับทุกคน วันนี้ Deck มีงาน
เด็กมีงาน
Deck Warehouse
dreg warehouse sale
Dreg Warehouse Sale นะ
แล้ววันนี้
เป็นงานลดราคาของสเก็ตบอร์ดแล้ววันนี้เป็น
ใช่แล้ว วันคริสต์มาสด้วยนะครับ
อ๋อวันคริสต์มาส We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas <laughs> โอเคเราเข้าไปดูข้างในดีกว่า
คริสต์มาสวีซิวแมคริส
ไป
ไปเลย
มีอะไรลดราคาบ้าง ไป
นี่ไป
อะไร <laughs> มั่วไปหมด
งง
อ่ะไปเดิน
และตรงนี้นะครับเป็นจุดลงทะเบียนนะครับสำหรับคนที่จะมา
เข้างาน
ใช่เข้างานครับ
ต้องตรวจโควิดก่อน
ใช่ ในการแปะสติกเกอร์นะฮะ
โอ้โห เขาต้องลงชื่อเบอร์โทร
เนี่ยมีสติกเกอร์ให้แปะ
โอเคไปลงไปเซ็นชื่อ ต้องลงทุกคนนะครับ
ลงทุกคนค่ะ
มา เซ็นก่อนเลยบอกเซ็นก่อนเลย
เซ็นตรงนี้ได้อีกค่ะ
เอาเลยเอาเลย
นี่มีเวิร์กช็อปสอนสเก็ตฟรี2 ชั่วโมงนะคะสำหรับน้องๆที่อยากเรียนก็เข้ามาเรียนได้เลยฟรีแต่ว่าแค่ลงทะเบียนตรงนี้ไว้
ครับผม
มีเวลา 5 โมงถึงทุ่มหนึ่ง
อ๋อ และแต่คนเข้าก็ต้องลงปกติอยู่แล้วใช่ไหม
แต่คนเข้าลงปกติค่ะ แต่ถ้า5 โมงถึงทุ่มหนึ่งคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนไว้ค่ะ
เขียนเบอร์พ่อใช่ไหม
ไม่สามารถเข้าสนามเล่นได้นะคะ
อ๋อถ้าคนไม่ลงทะเบียนไว้เข้าไม่ได้ใช่ไหมครับแต่คือมาลงนี้ถึงจะเล่นได้
ใช่ค่ะ ลงเรียนไว้อะค่ะ
อ๋อโอเคครับ
อันนี้สำหรับโรงเรียน
เขียนเบอร์
วัดอุณหภูมิ
ลงไว้
เดี๋ยวเราไปดูภายในงานกันดีกว่าว่ามีอะไรราคาบ้างนะ ไป
กิจกรรมดีๆวันนี้นะครับ Deck Skate Academy นะครับ
นี่นะครับล้อ Spitfire
ลานเล่นโบนี่เลยนะครับ
Spitfire อ่ะ
ก็ลาน
นี่ล้อบน 1,200
Ollie Air Ollie ลงสนาม
ล้อบนอย่างเท่เลย
เรามีคุณครูนะ
1,200
2 นะครับ
ครับ
อ๋อปกติ 1,600นะเนี่ย
ดูแล
โอ้โห
ผู้บริหารท่านอยู่ถ้าเข้ามาแล้ว
นี่ก็จะเป็นฮาร์ดแวร์นะครับ
ก็ลงทะเบียนก่อนนะครับ
หรือว่าเป็นน็อตร้อยเดียว
ร้อยเดียว เฮ้ย
นะ
เดี๋ยวค่อยมาเลือกเดี๋ยว
เขา
เราถ่ายให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเลือก
แต่
ลูกปืนนะครับลูกปืน
ครับก็มีคลิป
800
เรนเจอร์ซื้อ1 แถม 1แล้วยังมีสิทธิ์ซื้อสินค้าชิ้นที่2 ในราคา 9 บาท
ชีฟ 1,400 พัก
ร้อนหน่อยนะครับ
silver 800
เฮ้ย ด้าน
ร้อนก็มีร้านอาหารเครื่องดื่มรองรับอยู่นะครับ
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแผ่นนะ
เมื่อวานก็ต้องซื้อ complete แลกซื้อ9 บาท
ก็ในช็อปก็มีของลดราคานะครับเป็นของนิวเลย
มีสิทธิ์ถ้าเกิดซื้อตรงนี้ก็มีสิทธิ์แลกซื้อ 9 บาท
หลายอย่างเลยเป็นบูธ VX คอมพิวนะครับบูธสำหรับเด็ก
เราก็มาดู
และนี่ก็จะเป็น grip tape นะครับ
แล้วก็พัก
เดี๋ยวค่อยมาเลือกนี่
ทอยและคีครับมีเบิร์นไทเทเนียม
ลายเดี๋ยวว่าจะหน้า ว้า
เฮ้ยลายงก
เยอะแยะไปหมดเลยครับ
สรุปอะไรไหนกันแน่
ไม่รู้ดูก่อน
300เดี๋ยวดูก่อน แผ่นบาน เนี่ย 3,600 แล้วก็แลกซื้อเหรอเอ้ยแลกซื้อต้องจับฉลาก
4 โมงครึ่งครับน่าจะเอา
เนี่ยถ้าเป็น complete ก็ 3,600
เริ่ม นะพี่กะ
เกิลช็อกโกแลตเทียเจอร์ครับ
เริ่มมาเยอะแล้ว เจ๊
โอ
ไปเดี๋ยวลองไปดูแผ่นกันดีกว่าว่ามีแผ่นอะไรแล้วบ้าง
ใจอะไรก็
แผ่นไทย900
ลองมาเลย
แผ่นนอกเริ่มต้นที่
ฝาก
1,500 บาท
กดไลค์กดแชร์กิจกรรมดีๆ
นู่นต้องไปเลือกดูเลือกได้เลย เขาติดป้ายไว้อันไหน 1,500 ก็ 1,500 อันไหน900ก็900มีราคาอยู่
มาร่วมกิจกรรมสนุก
Creature เฮ้ย Workshop
Jello Beats, holla at me.
นี่ซันตาครูซ 7.75 ป่ะเนี่ย เออ 7.75
ครับสินค้าข้างนอกจะลด
ผมถ่ายอยู่
ซื้อสินค้าในร้านนะครับลด 10% จะมีสิทธิ์จับ lucky draw ด้วยนะครับ 3,000
ขอเจ้าแผ่นอะไรอ่ะซันตาครูซเหรอ
นี้ยังมีอีกนะครับวันพรุ่งนี้
เนี่ยซันตาครูซ
วันพรุ่งนี้ก็จะมี
7.75อะไร
ไม่มี8.0เลยเหรอ
เดียวเท่านั้นนะครับสวิตอันเดอร์เดย์
8.75อันนี้
แผ่นไทย 900 เท่านั้นครับ
7.75 ครับ 7.75 นะครับ
สามารถ
นี่แถมสติ๊กเกอร์ทำชิน
เฮ้ยอันนี้เท่
ไป
ในราคา 9 บาท
อันนี้เท่
ถือไว้เนี่ยถือไว้
ไม่ฟรีถูกมาก
1,500 8.0
แน่นอนผมไม่อยากเห็นเด็กไทยไปเกิดเหตุ
มือบังอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บ
4
มาแล้วครับใครเข้า
นี่ค่ะทำแมชชีนเยอะ
เหลือ 1,400 เท่านั้นนะครับราคาต่อคู่นะครับผม
จุดลงทะเบียนแล้วก็ วัดอุณหภูมิสแกนไทยชนะ
ทักที่นี่ขายเป็นราคาต่อคู่นะครับบางคน
นี่ซันตาครูซ
สินค้าเลยครับ
สงสัยเอ๊ะ
สินค้าเสร็จแล้วก็ให้ด้านในของด้าน
ข้างเดียวหรือเปล่า ถูกเหลือเกิน
7.75
หรือเปล่าไม่ใช่นะครับทักเป็น
เฮ้ยนี่ก็เท่นะ
ก่อนจะฉีด
ราคาต่อคู่นะครับผม
แต่นี่ 8.25 ใหญ่เกิน
ไม่มีค่าใช้จ่ายใด
พี
Creature
ทโฟนะครับ 1,200 เท่านั้น พีทธรรมดาเอาไปเลย
จริง
นี่ซันตาครูซนี่ซันตาครูซ
silver นะครับคู่ละ 800ครับ
8.0
ไม่อันนี้ไม่
โอ้โหทักคู่ละ 800ยุคไหนเนี่ย90หรือเปล่า
8.125
เข้ามาร่วมงานในสถานที่ก็ รบกวนนะครับ เรื่องขยะคนละไม้คนละมือนะครับ ช่วยหยิบทิ้งกันหน่อย
เนี่ย 1,900เนี่ยแต่ 8.8 ใหญ่เกิน
เรารู้สะอาดด้วย
แล้วซันตาครูซอ่ะเฮ้ยนี่มีที่เปิดฝาเบียร์แล้ว มีที่เปิดฝาเบียร์
อ่ะ
1,900 Creature นี่ซันตาครูซเนี่ย 8.0 1,900
ไม่ที่
ไม่ใช่เหรอ
แต่ทำ
อาจจะไม่ค่อยเห็นนิดหน่อยนะครับเพราะว่าแผ่นมันเยอะ
เบเกอร์
เพียงแค่
1,700
3 วันก็เท่านั้นครับ อันนั้นเหลือ 1,900 ครับ
แมชชีน
เนี่ยเหรอ
เอาอันเนี้ย
ถือไว้ 8.0 ไปเลือก grip tape ไปได้แล้วโอ้โหลายใหม่ขอ story ได้ลายใหม่
เป็นไอฟรี 900ถูกสายไม่จีน
ไปที่รอ ประกอบในร้านนะครับได้แล้วนะครับผม
อันนี้เป็นเจสัน
เจสันโอ้
ไปที่รอประกอบในร้านนะครับ SP ได้แล้วนะครับผมไปเอาได้เลย
มันก็เข้ากันนะ นี่ก็เท่ ดราก้อนบอลเหรอ นี่ครับโอ้โหลายโอ้โหโอ้โห
เบจิต้า
อันนี้อะไรนะไอเบชิต้า
เบจิต้า
อย่างเท่เลย นี่นะ อันนี้นะ
ครับอินดี้ตอนนี้เหลือ
เอาดราก้อนบอลเหรอ
ครับอินดี้เหลือ
อันไหนอันนี้เหรอ
มีมาเติมนะครับ
ไหนดูดิ
ใครที่อยู่ในบริเวณงานนะครับผม
ข้างหน้าดราก้อนบอล
ช่วงนี้ก็จับ
ข้างหลัง คอยแมชชีน
ทอยแมชชีน
หูจับตาฟังดูดีนะครับจะมีเป็น close sale นะครับ
เอาจริง เอาถือเอาอะไรนี้ก็ได้ครับ
flash sale อีกนะครับ
และตอนนี้นะครับก็ได้มาแล้วนะครับ
ได้มาแล้วนะครับ
โอ้ แผ่น
Toy Machine นะครับ
โอ้ ลายครับดูลายดูลายดูลาย
ลายสวยมาก
ได้ grip tape อะไร
grip tape ดราก้อนบอลนะครับ
คือดราก้อนบอลโอ้เดี๋ยวเราต้องไปจ่ายตังค์กันก่อน แล้วเดี๋ยวให้พี่เขาแปะ grip tape ให้อย่าแปะเองเลยเดี๋ยวเละ
ใช่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปอยู่ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาตอน5 โมงนะครับที่เด็กเขามีกิจกรรม สอน ฟรีนะครับวันนี้ วันคริสต์มาสนะครับวันคริสต์มาสเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันดีกว่าครับว่า เขาสอนอะไรกันบ้าง นะฮะ คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ฝนตกอีกแล้ว
ใช่ครับ คลิปนี้ก็ฝนตกอีกแล้ว ตกหนักมากด้วย หลังจากที่ผมนะครับ ได้ไปฝึกเล่นนะครับ ก็ฝนตกหนักมากเลยนะครับ ตอนนี้ นี่ดูนะครับ
ไม่น่าทันมาเด็กแล้วฝนตก
ใช่มาก
ไม่ใช่หน้าฝนเลยวันนี้
ฝนตกแทบทุกคลิปนะครับ
โอ้โหไปนะคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนดีกว่าไป
ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดแชร์
กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ผม porr story channel ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายับาย
บ บ๊ายบาย